โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ มี PETCHXYZ อีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ กับ One Piece Bounty Rush นะครับ ก็ไม่ได้เล่นมาเป็นปีเลยนะครับ เพราะโทรศัพท์มันเล่นไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปที่ลงไปเจ็ดเดือนนะครับ ก็ แหลกอะเออกระตุกอะวันนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็คือรอ Ex ตัวใหม่นะครับนะสายวิ่งสีแดงนะครับ Ex เป็นบูทหัวใจนะครับ อืม ก็ ที่กลับมาทำเพราะว่าได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่สักทีนะครับผมนะ เออนะครับ ก็วันนี้มี ห้าพัน เพชรนะครับ ซื้อดองมาเรียบร้อยนะครับ ในจดหมายอีกประมาณ สองสามร้อย นะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะ ก็ตู้รอนะครับ มา ลุยกันนะครับ การันตีหรือเปล่านะครับนะ เออ ห้าสิบ รอบละห้าสิบ ยี่สิบ รอบ ยี่สิบ ราวดิ การันตี เออ นะครับ ไปกดทีแรก แหกเสมอ นะครับ กล่องทองเต็มพิกัดซัดเต็มเหนียวนะครับ ธงแดงครับผม ธงแดงตามสูตร ภูทองหรือเปล่า ภูทองครบสิบสี่นะครับ แต่ครบสิบสี่เนี่ยไม่น่ามานะครับ จากประสบการณ์ <laughs> นะ ครบสิบสี่มันชอบไม่มีอะไรอ่ะ อืม จากประสบการณ์เลยนะครับ ครบสิบสี่เนี่ยคือแบบ มรสุมเกลือ เออ แบบมรสุมเกลือชั้นดีนะครับ อะไรเนี่ย เอ็กเด็ก นะครับผม ตัวแรกมาแล้ว ห้าดาว เอ้ย ไม่ใช่ สี่ดาว <laughs> มาแล้วนะครับ อืม โอเค เอ็กเด็ก มารอบแรกนะครับ ประเดิมไปก่อนนะครับ ไปรอบที่สอง มาดูกัน ผมจะได้ โดนการันตีหรือเปล่านะ เห็นคนในเฟซในกลุ่ม Bounty Rush นะ โพสต์บอกว่าการันตีประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อืม ดูกันว่าจะได้หรือเปล่า จะเกลือหรือเปล่า เอางี้ดีกว่า เออ แม่งแบบ เกมเกลือๆ เออ เอาจากประสบการณ์เนาะ ได้แค่โอเด้งตอนนั้นอะโอเด้ง โอเด้งเขียวอะเออ ที่มาก่อนโรเจอร์ Ex ใช่ป่ะ เออ มาก่อนโรเจอร์ Ex น่ะ โอเด้งนั้นอะร่างนั้นอะ เปิดแบบร้อยเพชรได้อะ หลังจากนั้นไม่เคยได้อะไรจาก Bounty Rush ดีๆอีกเลยอะนะครับ มาสายวิ่งไม่น่าใช่นะครับ เป็นบาวแมน นะ เป็นอะไรเนี่ย นิจิใช่ป่ะ ใช่ไหม เจลมาของหกนิจิป่ะ เออ นิจินะครับผม ไป สายวิ่งเหมือนกันแต่ไม่ใช่หล่อดิ เอารอมาได้ไหม เห็นก็บอกหนวดดำจะมาต่อจากรอนะ แต่ ไม่ค่อยเชื่อ ไม่ค่อยเชื่อพวกคาดการณ์อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งแต่ครบรอบ อืม ครบรอบสองปีสามปีป่ะวะนะ ที่เขาคาดการณ์กันหนวดดำหนวดดำกูเลื่อนเจอแม่งหนวดดำทั้งปีอ่ะ นะ เดี๋ยวหนวดดำมา เดี๋ยวหนวดดำมา กูไม่เคยเห็นมันจะมาเลย นอกจากร่าง Ex อ้วนของมันนะ เออ หลังจากนั้นไม่มีเลยนะครับ อืม แล้วมารอดูว่ารอบนี้มันจะเดากันถูกหรือเปล่านะครับ ในกลุ่มคาดการณ์นะครับ มาดูกัน อันนี้เช็คเวลาเฉยๆนะ ดูเวลานะครับว่ากี่โมงแล้วนะครับ ก็ แล้วก็ดูที่อัดคลิปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า มันตัดหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ไปภูทองครับ แต่ธงดำ ครบเท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับ อันนี้ผมพากเอานะ เออผมรู้รู้ทุกอย่างอะแต่พากพากให้เหมือนเปิดอะเออนะครับ เพราะว่า เออผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหม iPhone ใช่ไหมมัน เหมือนมันมันไม่เหมือน Android อะทุกคน คือแบบตอนอัดคลิปมันมันปรับเสียงในเกมไม่ได้อะเออแบบเสียงในเกมดังมากนะครับ ขนาดปิดเสียงแล้วนะ มันยังดังอีกอะเออ เออทำไมกูไม่ปิดเสียงในเกมวะตั้งค่าในเกมก็มีให้โอ้ชีวิต เฮ้ยไม่เป็นไรพากไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวตอนไปเล่นเล่นรอแล้วเดี๋ยวปิดเสียงเอาแล้วก็เล่นให้ดูนะครับ อืม เอ้ยไม่ใช่แล้วก็ เล่นสดเหมือนเดิมเลยนะครับ มันก็ไม่หนุกเท่าไหร่เพราะผมรู้เหตุการณ์ทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะต่อจากนี้ นะ <laughs> ครับ อืม ฟังจากเสียงกบสิบสี่ขอ skip แล้วกันนะครับ คือแบบกบสิบสี่กู skip ตลอดทางอ่ะเออนะครับ ตั้งนานแล้ว แต่ก่อนแต่ก่อนยังไม่เห็นโกบก็ไม่ได้ skip ไงดูแค่ภูอ่ะเออดูแค่แบบภูทองอะไรเงี้ยภูภูแดงภูทองภูฟ้าธงดำ อะไรเงี้ยผมถึงจะข้ามนะครับอืมแต่อันนี้มีโกบสิบสี่แล้วกูข้ามง่ายเลยนี่เปิดมาโกบสิบสี่กู skip เลยไม่ดูภูดูหาอะไรเลยนะครับ เออ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะ เฮ้ยอืมไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ไปรอบที่ไหนแล้วเนี่ยรอบที่สี่นะครับรอบที่สี่ราวที่สองนะครับ อืม step step ที่สี่รอบที่สองเอางี้ดีกว่านะครับกล่องทองเต็มโกบสิบสี่โกบสิบสี่ตอนนี้ผม skip หรือเปล่าน่าจะ skip นั่นไง skip ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับเวลแปดสิบกันละนาวนะตอนนี้ยังไม่มีโคล่านะครับได้บอนนี่มาตัวหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้อันนี้น่าจะออกไปดูไอ้นี่นะแต้มกาชาปะ อ๋อล้างเกลือ <laughs> เราจำได้แล้วคิดตอนนั้นว่าจะพากว่าไปล้างเกลือนะครับอืมมาล้างเกลือครับทงทองดีแบบแอบดีใจเฮ้ยผมกบสิบสี่มากู skip เลยนะครับแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดตั้งเยอะแม่งไม่ออกมาออกสามเพชรแต่เนี้ยได้แอคลงช็อตอ๋อไม่ใช่นะครับอืมไม่ใช่นะ สรุปมันไม่มานะครับโอเคกลับมาต่อที่ตู้ไปกดเข้าไปนะครับ กดกดเข้าไปกดเข้าไป นะครับกล่องสมบัติอะไรไม่มีเลยพเนินเกลือชัดๆกบยี่สิบเจ็ดโอ้โหภูฟ้าน่าจะ skip <laughs> skip จริงนะครับอืม แล้ว skip จริงไงประเด็นอะ โอเครอบต่อไปนะครับราวต่อมากดไปอีกหนึ่งทีกองสมบัติหายครบสิบสี่กู skip ร้อยเปอร์เซ็นต์ปรับเขาให้ <laughs> เกลือจัด นะครับอย่าบอกใครเลยนะครับว่าเกลือขนาดนี้อายเขานะครับเกลือชิเป๋งเลย เริ่มมีกล่องสมบัติมาแล้วครบสามสิบสองแต่ภูแดงครับผมถ้าเป็นภูทองน่าจะมีโอกาสมาสูงนะครับตามสูตรอ่ะเออตามสถิติที่บันทึกไว้กดรัวมากนะครับตอนนี้ กดแบบช่างไม่มาสักทีวะไม่มาสักทีวะไม่มาสักทีวะแต่ตอนนี้ใจยังไม่เสียนะเพราะว่าเพชรแบบเหลือเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับ อ่าเบตตี้นะครับ เบตตี้เบโรเบตตี้ครบสามสิบสองนะครับก็ยังเกลืออยู่ดีนะครับขนาดครบสามสิบสองแล้วเนี่ย โอเคครับใส่กันต่อนะครับไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เฮ้ยเหนื่อยนะครับออกไวๆได้ไหมเนี่ยโกบสิบสี่อีกแล้วนะครับ skip อย่างเดียวอะผมอะตอนเนี้ยนะครับโกบสิบสี่แล้วกู skip อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยนั่นไง <laughs> อันนี้อะไรโกบสามสิบสองโอเคได้พอลุ้นไม่ได้ skip สักทีนะครับรู้สึก skip เยอะมากนะครับคลิปเพิ่งหกนาทีกู skip ชิบหายเลย <laughs> นะครับอันนี้อะไรเอสมาโก้นะครับผม คือไม่ได้อยากได้ไงคืออยากได้รอแบบไวๆอ่ะเออนะครับอืม รอตัวเดียวแล้วพร้อมยัดเศษอ่ะนะครับเออจะได้แบบเก็บเพชรไว้เปิดตัวอื่นต่อตัวที่จะมาในรอบต่อไปนะครับอืม เฮ้ยเหนื่อยใจจริงรับหญิงเว้งแสงอยากจะแข่งแต่รอก็ยังไม่มานะครับอีวานคอฟนะครับไป รอบต่อไปนะครับโกบอะไรเนี่ยโกบยี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะ skip เพราะภูฟ้านี่ไงเรียบร้อยนะครับกล่องสมบัติกองพันเนินโกบยี่สิบเจ็ดภูฟ้ากู skip โชว์อีกหนึ่งทีเป็นไงเกือบปะเออแม่ ภูฟ้าอีกแล้วนั่นไงกูว่าแล้วยังไม่ทันได้พากเลยมือกู skip แล้วนะครับ ภูฟ้าอีกแล้วโอ้ภูฟ้ามาติดต่อกันเลยอ่ะ หรือว่ามันเห็นผมชอบ skip วะมันแล้วแบบภูฟ้ามารัวๆเลยให้ผม skip อ่ะเออนะครับ ก็ไอดีนี้นะครับถ้ามันเกลือ เดี๋ยวผมจะแจกนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้นะครับถ้าอยากให้ผมแจกนะเออนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับก็จริงๆอยากให้มันใช้ประมาณสักพันเพชรแล้วก็เก็บเพชรไว้เปิดตัวอื่นต่อแล้วก็ไปปั้นไปยัดเศษเอาอะไรเงี้ยนะครับไม่อยากใช้เพชรเยอะนะครับอยาก ได้เปิดหลายคลิปหลายตัวจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยประเด็นน่ะเออ โอเคนะครับ เปิดกันต่อไปรับเศษรอมาแล้วนะครับ เฮ้ยเกลือจริงนะครับอันนี้ผมทำอะไรก่อนเนี่ย อ๋อไม่ได้เล่นนานนะครับอันนี้เช็คระบบนะครับอืมมันอัปเดตมาระบบแรกแล้วก็มาดูว่ามีรอในนี้หรือเปล่านะครับสรุปก็คือไม่มีไม่มีให้แลกอะขนาดผมเกลือถึงก็ต้องมาดูว่ามันมีให้แลกหรือเปล่านะครับอืมถ้าจำไม่ผิดน่าจะแลกพวกคุมะคุมะนะครับอืมคุมะคู่บันนี่มาพ่อลูกนะครับ skip อีกแหละ นะครับเพราะว่ามันเกลือมากนะครับ ไปอีกรอบหนึ่งเท่าไหร่แล้วเนี่ยรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ราวที่ห้า step ที่สอง step ที่สามแล้วนะครับ กล่องสมบัติทองกองพเนินปั๊บเปิดไปธงแดงปูทองอันนี้ตามสูตรนะอันนี้อันนี้คือแบบโอกาสได้สูงนะเอาจริง ผมบอกเลยนะครับจากสถิติ อิงสถิติเหมือนเดิมนะครับดึงมายังไม่ใช่นะครับเป็นลูฟี่โอนิกาชิมะนะครับผม ลูฟี่สายโล่นะครับเก่งนะตัวเนี้ยตอนมาแรกๆตอนนี้ไม่เก่งแล้ว <laughs> กระโหลกกระโหลกกระโปกลา โอเค ไปกันต่อ คือแบบ skip บ่อยมากนะตู้เนี้ยเอาจริง พอๆกับคลิปนิกะเลยอ่ะเออคลิปนิกะโคตรเกลือบอกตรงนะครับ คลิปนิกะแบบเกลือมากอ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะเป็นจัดคู่เลจูนะครับมาพร้อมกับลูฟี่โอนิกาชิมะนะฮะ อัพไปเวลแปดสิบก็ไม่เคยเล่นด้วยนะไม่ได้เปิดด้วยนะเออเดี๋ยวจะพยายามเปิดให้ทุกตัวรีวิวให้ทุกตัวเหมือนแต่ก่อนแหละนะครับ ครบสามสิบสองภูทองธงแดงครับตามสูตรสถิตินี้อีกแล้วนะครับโอกาสได้สูงแต่จริงถ้าเป็นเอ่อธงทองด้วยเนี่ยคือการันตีนะอืมเอาจริง ก็ไม่รู้ว่าพูดไปเรื่อย <laughs> อย่าเชื่อผมมากนะครับโคบี้มานะครับโคบี้วิ่งเอาหมัดนี่หว่าหมัดดำนี่หว่าวิ่งในไหนวะเนี่ยเอ้าเปิดมาติดต่อกันเป็นวิ่งนะครับแต่ไม่ใช่รอ เป็นฟูจิโทระนะครับโลบอกรอรอบอกรอไปก่อนนะเออนะครับไม่ใช่ทาฟังก้ารอนะรอไปก่อน นะครับ ตอนเนี้ย คือแบบ รอไปก่อน แบบตอนผมเปิดอ่ะผมเปิดไปแบบเหนื่อยอ่ะยังบอกเหนื่อยใจอ่ะเอาจริงตอนเปิดอ่ะ คือแบบคิดถูกป่ะวะเนี่ยดูเพชรเดนะครับ สี่พันสามร้อย อยู่เลยตอนนั้นแบบเฮ้ยเอ้ย ไม่มาสักทีวะ <laughs> เดี๋ยววันนี้วันพฤหัสใช่ป่ะรอเข้าผมลงคลิปพฤหัสเลยนะครับแล้วก็วันศุกร์บีดนะครับ บีดโซเลโซแนนนะครับเออ ไอเซนมาอีกนะครับเกลือ one piece เสร็จไปเกลือบีดกันต่อนะครับ ไม่หยุดความเกลือเท่านี้นะครับกูจะเลิกเล่นเกมแล้วแม่งเกลือชิบเป่งเลย อาร์ วี อีกตัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือแบบเออจะตายเพราะเป็นโรคเกลือกาชา โอเคก็ดูความเกลือกันไปสักพักแล้วแบบ โคตรเกลือ <laughs> เอางี้ดีกว่าโคตรเกลือนะครับ เออคือแบบเกลือชิบเป่งเลยนะครับก็มาเปิดกันต่อแบบภาคชิวๆแล้วกัน โอเคผมก็กด skip มาเหมือนเดิมนะครับคือแบบจาก ห้าพัน กว่าเพชรอะเหลืออยู่หกร้อยเหลือจะเชื่อนะครับใกล้การันตีแล้วด้วยนะเออมาดูนะครับว่าจะออกก่อนการันตีไหมนะครับหรือว่าจะการันตีนะครับโอเค รอบสุดท้ายก่อนการันตีนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วผมก็ได้ทำการ skip มาปรับปรับปรับเรียบร้อยนะครับนิกะมาโอ้โหล้อห้าดึงธงทองมาเลย นะครับก็ได้มาแล้วหรอกูควรดีใจไหมเนี่ยฮัลโหล bro อ้วนดีใจปะเนี่ย เออ จาก ห้าพัน กว่า ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คือแบบ อือหือนึกว่าจะมาสองตัวนะครับ เป็นดันเลลี่ซะด้วย เป็นไง อี เอ็กซ์ เล่นกูแล้วรอนะครับ ห้าร้อยหกสิบแปด แจกดีไหมเนี่ยนะครับนะ ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ คอมเมนต์นะครับ ว่าอยากได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปแจกแล้วกัน นะครับ กดรอบการันตีไปแบบไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ อืม นะ ถ้าใครอยากให้ผมแจกก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมา ทำคลิปแจกให้นะครับ เพราะว่าไม่น่าจะได้เล่นหรอกนะครับ อยากให้เพชรมันเหลือเยอะกว่านี้หน่อยอะ <laughs> จะได้เปิด อี เอ็กซ์ ใหม่ได้อะนะครับ เศษก็มีนะครับ ตอนนี้ ได้มาสองตัวนะครับ อืม นะ แล้วก็รวมเศษเนี่ย เศษที่ได้จากการกดมาเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ได้ประมาณเวลเก้าสิบห้านะครับ จาก แปดสิบสาม นะครับ ก็ คิดอยู่ตอนนั้นน่าจะนั่งคิดอยู่ว่าจะไปยัดเศษดีไหมนะครับ อืม ก็เดี๋ยวว่าจะไปยัดเศษนะครับ อันนี้นะครับ เอาไม่ได้นั่งคิดจำได้แล้ว นั่งกินข้าว <laughs> เปิดไปกินข้าวไปอะ คิดดูดิ ตอนแรกเปิดแบบทำคลิปอะ อันนี้เปิดแบบกินข้าวแล้วอะนะครับ คือแบบเกลือขนาดไหนอะ ท้อแท้อะนะ แบบโคตรท้อเลยนะครับ อืม นี่มานั่งอ่านคุณสมบัติแล้วก็ยัดเวลนะครับ แล้วก็ นั่งคิดนะครับ ใส่เศษดีไหม หรือวิ่งเอาดีกว่านะครับ มันก็ตามนั้นแหละครับคนดู มันมีเศษติด ไอ ดี อยู่ประมาณ หกร้อย นะครับเนี่ย ก็นั่งคิดอยู่นะครับ แล้วก็กดแลกเข้าไป <laughs> เป็นที่เรียบร้อยก็ยัดเวลร้อยไปเลย อาจจะได้ทำคลิปแล้วก็เล่นมันๆหน่อยนะครับ ปลดทุก passive นะครับ ก็ เดี๋ยวยัดเศษเสร็จเดี๋ยวผมก็ขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ อืม ตอนนี้ก็ เวลร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แลกเศษมาเรียบร้อย จำบะเมียเห่าเรียบร้อย นะครับ เวลหนึ่งร้อยไปเป็นที่เรียบร้อย โอเค นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะกลับมาลง One Piece Bounty Rush เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์กลับมาเล่นได้แล้วนะครับผมนะ เออรอนะครับ ก็ขอจากตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้แจกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวมาแจกให้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปรีวิวรอแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเกลือให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ไปแล้วทุกคน